โอ้อันนี้เป็นตาย้าน
เออ อันนี้เป็นตาย้านเด้ อันนี้เป็นตาย้าน ฝันแบบนี้เป็นตาย้าน
ไหนมี เอฟ ซี เก่าไหมที่จำความฝันยายให้ส่ง
เออ มีไผเคยจำ จำความฝันว่ามีคนเอาของมาให้ผมบ่ ยายเอาส้มมาให้อ่ะ งวดที่มันออกเจ็ดห้าเนาะ เออ ฝันว่ายายเอาส้มมาให้ แล้วในส้มอ่ะ มีเลขเจ็ดห้า แล้วเลขออกเจ็ดห้าอีหลีพี่น้อง
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ บ่ต้องหยังเลย คุณยายคือเป๊ะแฮง รอบนี้ก็ฝัน แต่ว่าไม่ใช่ยาย เป็นผู้ชาย พี่น้องครับ เป็นผู้ชาย แต่งตัวนี่คือ ดูดี แต่งตัวเป็นคนโบราณ สมัยตะเก่าตะกี้แต่ก่อน แต่เก่าแต่กี้แต่ก่อนเลย นะครับ แต่งตัวคือคนสมัยโบราณนะครับ เป็นผู้ชายเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้าน เข้ามาในเฮือนผมเนี่ย ใคร ใคร ใครที่เคยมาบ้านผมจะรู้ว่า เอ่อ มีพญานาคอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็คือปู่วาสุกีอยู่หน้าบ้าน ก็คือ คือ ต้องเขียน
ว่าที่มาที่ไปกับ
อันนี้เป็นบ้านผมครับ เนี้ย บ้านผม บ้านผมเป็นแบบนี้ แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งเข้ามาในบ้านครับ มีผู้ชายผู้หนึ่งเข้ามาในบ้าน เข้ามาอย่างนี้เลยนะ แล้วผมก็ออกมา ต้อนรับ แล้วทันทีที่ผู้ชายคนนี้ เข้ามาในบ้านทุกคน ทันทีที่ผู้ชายคนนี้เดินก้าวขา เปิดประตูให้เขาใช่ไหม แล้วก้าวขาเข้ามาในบ้าน ทันใดนั้นน้ำทุกคน น้ำจากไหนไม่รู้มาวนอยู่ตรงปู่เนี่ย น้ำวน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 ตรงปู่วาสุกีเนี่ย เป็นวงกลม อยู่ดีๆนะ อยู่ดีๆก็เป็นวงกลมพี่น้อง อยู่ดีๆก็เป็นวงกลมแบบไหลวนเลย ไหลวน ก็คือไหลวนเลย ไหลวนเป็นวงกลมเลย ล้อมปู่วาสุกีเลยครับ อัน อันความฝันเด้อครับ มันคือความฝัน
ไปเห็นแล้วสวยมากค่ะ
มันคือความฝัน วนอยู่สิล่ะ นะครับ สวยมาก มาพร้อมกับผู้ชายคนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้เอาของมาให้ ตอนแรกนี่อูเขาไปเปิดก่อน ไปเปิดประตูให้นะครับ แล้วผมก็เดินตามไปนะครับ คนแรกที่เขาเอาให้เขาให้เขาให้อูก่อนคนไปเปิดประตู เอาให้เป็นผง ผงอย่างกระบลูครับ ผงอย่างกระบหูเป็นผง ผงเหมือน เหมือนเกสา เหมือนอะไรพวกนี้นะ เป็นเศษ เศษ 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 เอาให้มาโดยที่เหมือนว่าให้เรานี่ไปเอาโถมา ไปเอาโถมาลอง โถแก้ว ไปเอาโถแก้วมาห้อง เนี่ย ให้เขาเอาโถแก้วมาห้องเลยสิ ให้เราทำท่าอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเศษ
มันเศษแก้วเศษอะไรนะ
มันเป็นแบบเป็นผงๆน่ะ เป็น เป็นแก้ว เป็นอะไร เป็นระยิบระยับอ่ะหล่นลงมา ในนี่ พอหล่นลงไปเขาก็ให้เราทำอย่างเงี้ย เขาก็ให้อูอะ อูอะ แบบ เอายกคืน ยก ให้ยกขึ้น บอกเป็นภาษาลาว ยกคืน มาสั่งก็ยกขึ้นแล้วก็เอาลง พอเอาลงมาเป็นเพชรพญานาคทุกคน เป็นเพชรพญานาค ซึ่งตัวของอูเนี่ย มัน มัน มันไม่ได้เป็นแบบจำนวนเม็ด มันเป็นเม็ดเล็กๆ น้อยๆ หลายๆ เลย เป็นเม็ด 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 น้อยๆ เลย ใครที่เคยเห็น เอ่อ เพชรพญานาคนะ จะ จะนึกออกเพชรพญานาคเม็ดเล็กๆนะ น้อยๆ เลย เต็มมันเนี่ย แล้วเขาก็กวักมือเรียกผมมา มาหนี มาหนี ว่าซั่น ตั้งใจเอามาให้เจ้าว่าซั่น ตอนแรก คือตั้งใจมา ตั้งใจเอามาให้ผม ตั้งใจเอามาให้เจ้าว่าซั่น เว้าลาว ตั้งใจมาให้เจ้าว่าซั่น เอาแก้วมาว่าซั่น เอาแก้วมารองรับ เพิ่นว่า เอาแก้วมาห้อง ว้ายพี่น้อง ผมก็ย่างเข้าไปเอาแก้วมา ผมก็ย่างเข้าไปเอาแก้วมา ทุกคน ทุกคน เป็นแก้วไหมครับ เป็นแก้วที่ใส่แบบจังเสีย เป็นแก้ว แต่ว่าเป็น เป็นแก้วเหมือนแก้วแชมเปญ ผมไปเอามานะ จะไปเอามาใส่ แก้วคือจะว่าแก้วแชมเปญ ไปเอามา ออกมาให้เพิ่น อยู่หน้าบ้าน แล้วเขาก็ คือจะบอกเขาบ่ได้โจกอย่างนี้เด้ คือแบบว่าอยู่ซื่อก็กำมือออกมาแล้วมันหล่นปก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 ลงมาเลย
ไลฟ์
มีจำนวน มีจำนวน ผมสิตีเป็นเลขให้ฟังนำ ความฝันนี่ผมตีเป็นเลข จักมันสิถูกบ่ถูก แต่ว่าข้อยสะดวกตี ทุกคน เป็นลูกแก้วสีแดง ทุกเม็ด เม็ด ประมาณอย่างเสีย ประมาณอย่างเสีย โอเคเลย ประมาณโอเคเลย นะครับ ประมาณโอเคเลย ให้ถ่าย มีจักเม็ด ให้ทายพี่น้อง มีจักเม็ด ลูกแก้วที่มาอยู่ในแก้วนั่น สีแดงๆนะครับ มีกี่เม็ด มีกี่เม็ด จักเม็ดพิมพ์มา บ่ฮอดสิบ บ่ฮอดสิบ อุ้ย เป็นเม็ดกลมๆ เป็นเม็ดกลมๆ นะครับ จะว่ามีจักเม็ด
เก้าสิบไป
หลายโพด เก้าสิบ เกิน เยอะเกิน
สิบห้าค่ะ แปดสิบเก้าค่ะ
มันก็บ่ได้นับปานนั้น ในฝันผู้ใดสิไปนับฮอด แปดสิบ เก้าสิบ เมตร โอ้ย เจ้าก็ว่าไป คันว่ามันเกินสิบก็แปลว่าเยอะแล้ว คันมันเยอะก็มัน มันคือว่านับไม่ได้จั่งซี้แหม ไผสิมานั่งนับ บ่ได้ฝันว่านั่งนับลูกแก้วแหม
อ๋อ ใส่ศูนย์ด้วยค่ะ
ทุกคน สิว่าให้ฟัง ห้าเม็ดครับ มีใครตอบห้าไหม มีใครทายเป็นห้าเม็ดไหม ห้าเม็ดพี่น้อง มีลูกแก้วอยู่ห้าเม็ด สีแดง นะครับ ให้ตีบอ ให้ตีเป็นเลขบอหรือว่าไปตีกันเอา ให้ตีบอผมสิเล่า คือ คือมันเล่า คือความฝันมันเกิดเป็นภาพนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการสนทนามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมสิเล่าภาพให้แบบชัดเจนเลย ปู่เนี่ยปกติหันหน้าออกหน้าบ้านใช่ไหม แต่ว่าฝันนี้ปู่หันหน้าเอียงไปหาปู่อันนั้น ก็คือเอียงไปทางทิศตะวันออก ปกติปู่หันหน้าไปทิศเหนือนะครับ ปู่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แบบเอียงไป
ตรงตรงไหม
แรกอะ ปกติปู่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ปู่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะเป็นแบบนี้ เศียรปู่จะเป็นแบบนี้ แต่ในฝันคือปู่จะเป็นอย่างนี้
เหมือนโค้งลง
เหมือนโค้งลง คือจังว่าโค้งลง ผมก็เลยตีเป็น ทั้งไต่ มาสิว่าให้ฟัง สิตีให้ฟัง ให้ตีบ่
ตี
ให้ตีบ่ อ่ะมีคนทายถูกคุณหนูเปี้ยว เออมีมีคนทายถูกอยู่หาเม็ด สิตีให้ฟัง ปู่วาสุกรีนะครับ ในฝันนี้คือเด่นชัดเลยคือปู่วาสุกี คือหลังจากที่ผมได้ลูกแก้ว แล้วผมก็สาธุใช่ไหม หลังจากที่ผมได้ลูกแก้วแล้วผมก็สาธุพี่น้อง น้ำ น้ำที่มันวนปู่อยู่น่ะ มันก็หายไปเลย มันก็หายไปเลย แล้วคนที่อยู่ตรงหน้าผมก็หายไปเลย หายปุ๊บแล้วก็หายไปเลยครับ ลูกแก้วมีทั้งเบิดหาลูกครับ ลูกแก้วมีทั้งหมดห้าลูก เลขที่ผมให้ไปแล้วคือ อันนี้พยายามเสื่อมโยงอยู่ เลขที่ผมให้ไปแล้วคือหนึ่งห้า พี่น้องครับ ฟัง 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 ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ ใครที่กดลิงก์ไม่ได้นะครับ พิมพ์ว่า กลุ่ม ใครที่กดลิงก์ไม่ได้พิมพ์ว่ากลุ่ม เข้ากลุ่มหรือว่าน้ำหอม ก็ได้ เพจผมจะทักหาแล้วส่งลิงก์ไป เราก็กดลิงก์ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไปสั่งในไลน์ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ บ่มีเก็บปลายทาง เอา สองพันสาม สองพันสี่ร้อยคน สวัสดีครับ หนึ่งเนี่ยผมให้ไปก่อนแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับความฝัน คัดใจการเขียนผมไหม ผมเขียนโดยใช้กล้องหน้า จริงๆแล้วมันคือการเขียนกลับหลังนะเนี่ย ก็คือเขียนสวยเนาะ เลขหนึ่ง เฉพาะเลขหนึ่งเด้อ เฉพาะเลขหนึ่งนะครับ บ่เกี่ยวกับความฝันเลย คุณ ทายิดา คุณทายิดาพิมพ์กลุ่มไม่ต้อง คือใส่สระอุก่อนใส่ไม้เอกนะครับ มันพิมพ์แบบนี้มัน มันพิมพ์บ่ถูก ต้องพิมพ์ให้ถูกนำ หรือว่าพิมพ์คำว่าน้ำหอมก็ได้ หรือพิมพ์ว่าน้ำหอมก็ได้ เพจผมที่ทักหานะครับ และเลขบัญชีที่โอนนะครับ ก็คือลูกบาดาลไทยมงคลเท่านั้นนะครับ บริษัทลูกบาดาลไทยมงคล ไม่ใช่ชื่อบัญชีบุคคลธรรมดา นายนั่นนางสาวนี่นางนี่บอมี่นั่นแปลว่าปลอม จำไว้เลย เวลาสิโอนเงินเกี่ยวกับผม ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีนาย นาย นายก นายขอ นายคอ ขึ้นชื่อว่านาย ขึ้นชื่อว่านางสาว ขึ้นชื่อว่ามิส มิสซีด อย่างสี่ปลอม มิสเตอร์ ปลอม ของจริงต้อง ลูกบาดาลไทยมงคลบริษัท ต้องเป็นบริษัทเท่านั้นนะครับ อันนี้บ่เกี่ยวเลขหนึ่งบ่เกี่ยวอ้าวเลขหนึ่งบ่เกี่ยวแล้วเอามาเว้าเฮ็ดหยัง
จะให้ไป
ปู่วาสุกีเลขหนึ่งนี่ให้ไปแล้ว เลขหนึ่งนี่ให้ไปแล้วแต่ว่า ปู่วาสุกีครับ ฝันนี้ฝันถึงปู่วาสุกี ปู่วาสุกีหันหัวลงแบบนี้เหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่า ล่าง
ตีเอานะ
ล่างคือรางวัลเลขท้ายสองตัว ขออนุญาตพูดแบบคำว่าล่างสั้นๆขอขอไม่บอกว่า รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขนี้มันยาวเกินนะครับขอใช้คำว่าล่ามไลฟ์สดต่อจากนี้ไป หรือว่าไลฟ์สดก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่คำว่าล่างหมายถึงรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ คือมันจะมันจะพูดยาวไปแต่คำว่าบนเนี่ยขออนุญาตหมายถึงเป็นรางวัล เอ่อเลขหางใบของลอตเตอรี่คือสามตัว สามตัวหรือว่าสองตัวของเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะพี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะขออนุญาตใส่คำนี้ ปู่วาสุกีมีเจ็ดเศียรครับ ปู่วาสุกีมีเจ็ดเศียร ผมก็เลยนึกย้อนมา เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่มันโตเดียวกัน เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกัน ผมให้ไปแล้วหนึ่งห้า เจ็ดมา ห้าก็ต้องมา น้ำวน น้ำวนเป็นศูนย์ เจ็ดห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ได้เบิดเลย นะครับ ได้เบิดเลย แคปครับ เดี๋ยวสิบอกต่อ แคปก่อน เลขหนึ่งห้าได้แล้วจ้าอาจารย์นาน หนึ่งหาหายแต่โดนแล้ว หนึ่งหาหายแต่โดนแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยพี่น้องผู้ใดได้เลขไปแล้วบอกกดแชร์ระวังดีๆ โอเคบอ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด ก็ได้ หรือว่า ศูนย์ห้า หรือว่า เจ็ดห้า อย่างสิไหม หรือว่าทางนี้ทางนั้นก็คือเลขเจ็ดก็คือเลขหนึ่ง เข้าใจบอ ทุกคน คือในฝันน่ะ ปู่โน้มตัวไปทางพญา เอ่อ อนันตะ พญาอนันตะมีเศียรเดียวนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านผม มันก็อาจจะเป็น เลขหนึ่งก็ได้ เข้าใจไหม คือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือตัวเดียว เนาะ พี่น้อง อันนี้มันคือการตีเลขนะครับ เอ่อ ก็สิมาบอกให้ฟัง เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคือตัวเดียวกัน ก็คือเอานี่ล่ะ เข้าใจบ่ อันนี้มันคือตัวเดียวกัน อย่าลืมซื้อน้ำหอมผมนำ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท พี่น้อง หอม ฉีดแล้วนี่ความรู้สึกคือจังว่าคิดฮอดชาติที่เคยเกิดเป็นพญานาคเลย เพราะว่ากลิ่นคือกลิ่นพญานาคนะครับ กลิ่น กลิ่นดี พี่น้อง ฝากไว้นะครับ แต่เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้สักประมาณ เอ่อ บอกคืนนี้ดีกว่า <laughs> อย่ารับก่อน <laughs> มันสิเดือกโพด เพื่อคนได้เข้ากลุ่มเบิด เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตอนเช้า สำหรับในกลุ่มของคนที่สั่งซื้อน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปหวยให้ก่อน แล้วก็ส่งให้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ได้อยู่กลุ่มน้ำหอมกระถา พุละวันที่หนึ่ง เดี๋ยวส่งให้อีกเทียหนึ่งนะครับ